สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกัน มากันที่ธาตุลม ลมได้แก่เมถุนตุลกุม เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ1ถึง16 กุมภานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปหาดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะหนูจ๋ามาจารมสวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องแห่ง Strong Strong อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้นะจ๊ะ เอาพลังงานดีๆมาให้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณนะจ๊ะ อารมณ์จ๋าคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก The Sun ว้าว คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเขามีชื่อเสียง เขามีความสุขนะ เขาวางแผนทำอะไรเนาะวางแผนว้ายเขาอยากทักคุณมาน่ะ มีคนทักมาหรือยัง แต่ อยากทักแต่ไม่ทักเหรอวะ <laughs> คุณจะทักเข้าไปหรือเปล่า เจ็บอะสามดาบ เจ็บปะอ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม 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 The Lover ยังเป็นรักที่ไม่เลือก ยังเป็น choice อยู่ เขาเป็น choice ของคุณหรือคุณเป็น choice ของเขา การตัดสินใจเลือกไม่ได้ การรังเล การเดินออกมาจากความสัมพันธ์ กลับมารักตัวกลัวตายค่ะ9เหรียญ9ถ้วยจ้าหนูจ๋า มาทั้งเลข9เลยก้าวหน้าก้าวหลังเลย <laughs> ก้าวหน้าก้าวหลัง ถ้าเป็นก้าวหน้าก้าวหลังก้าวไปก้าวมามันก็ย่ำอยู่กับที่สิจ๊ะ มันก็ไม่ไปไหนอะสิ เป็นยังไงเนี่ยดูสิ เห็นไหม9ถ้วย ปิดด้วย9เหรียญก้าวหน้าก้าวหลังก็ย่ำอยู่กับที่นั่นแหละ อะไรมันก็ไม่ก้าวไป ต้องก้าวหน้าไปอย่างเดียวไม่ก้าวหลังไอ้หนู นะจ๊ะ <laughs> มา ไพ่ของคุณ1ใบเป็นพลังงานหลักของคุณค่ะ แล้วก็ ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณ5ใบอดีตปัจจุบันอนาคต แล้วก็คนที่คุณรัก5ใบอดีตปัจจุบันอนาคตเช่นเดียวกัน และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะจ๊ะ ไพ่ใบแรกของคุณขึ้นมาเป็น9ถ้วย9ถ้วยเป็นความรู้สึกที่มั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตามาก <laughs> คุณมีความสุขได้ในตัวคุณเอง คุณมีความสุขได้กับชีวิตที่เป็นอยู่ คุณมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะไพ่ใบนี้การทำนายคือมีความสุขมีความสำเร็จดีในเรื่องของความรัก คือไม่มีรักจะอยู่ได้ การงานก็ค่อนข้างจะมีงานที่ดี มีไพ่แห่งความหวังและความพึงพอใจ อย่างเช่น สมมติว่าคุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะคุณมันนามันตาก็ เขาบอกว่าฉันไม่สวย แต่ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ฉันก็คิดว่าฉันสวย <laughs> ประมาณนั้นคือมีความสุขมีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเขาเรียกว่าบางครั้งก็คือมั่นใจมากเกินความจำเป็นอ่ะประมาณว่าคือคุณคิดว่าคุณมีเยอะ แต่จริงๆมันอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นแต่ฉันมั่นใจไงก็ฉันมีความสุขนะจ๊ะแล้วคุณก็นิสัยค่อนข้างเจ้าชู้หรือเปล่าเราเจ้าชู้ไหมจ๊ะฮะลมเจ้าชู้ไหมเมถุนตุลกุมเจ้าชู้ไหม ลักษณะของคุณอาจจะเจ้าชู้หน่อยๆหรือไม่ก็แบบว่าคนเขาหาเยอะ คือเราไม่ได้เจ้าชู้แต่เราอาจจะมีคู่หลายคนก็ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า มันมีคนรักทั้งคนรักเก่าทั้งคนรักใหม่แต่ถามว่าคนรักเก่ารักใหม่คืออะไรหมายถึงคนมาจีบคุณมีทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ที่เข้ามามีความรู้สึกว่ากระยิมยิ้มย่องพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเลยทีเดียวนะจ๊ะไพ่ดีอ่ะไพ่ใบนี้คือมันหน้ามันตามันโหนกมาก <laughs> อะไรวะอาจารย์ไพ่ห้าใบของคุณอดีตที่ผ่านมา10ไม้เท้า แบกอะไรอยู่จ๊ะเต็มบ่าเต็มไหลเลยความเหน็ดเหนื่อยไหมเหนื่อยป้าเหนื่อยป้านะคะอะไรที่เหนื่อยคืออะไรที่คุณทำมาในอดีตที่เหนื่อยจะประสบความสำเร็จในอนาคตบางคนมีตำแหน่งใหญ่ขึ้นสูงขึ้นรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะมีตำแหน่งระดับผู้บริหารขึ้นไปการงานเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะจ๊ะเหนื่อยคือได้ตังค์เยอะก็เหนื่อยขึ้นงานเยอะขึ้นก็รับผิดชอบมากขึ้นคุณแบกภาระไว้เต็มบ่าเต็มไหล่บางคนอาจจะอุ้มพี่น้องอุ้มพ่ออุ้มแม่มีภาระกับคนนู้นคนนั้นคนนี้นั่นแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลม The Hierophant มันไพ่พระเลยเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่เพราะฉะนั้นทำบุญเยอะๆเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะทำบุญด้วยใจไม่ว่าจะทำบุญด้วยเงินได้หมดเพราะฉะนั้นคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ว่าใครจะรักคุณหรือไม่รักคุณคุณก็อยู่ได้7ถ้วยคือความเพ้อฝันลดความเพ้อฝันลงหน่อยบางที7ถ้วยน่ะคนมาชอบเยอะเยอะคนมาชอบหลายคนมากแต่พอจะเอาเข้าจริงๆไม่มีสักคนเลยที่จะเอาเรา <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เราไม่เอาเขาคือคนที่มาจีบมันก็เยอะหลายคนแต่ดูแล้วมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็ได้คือคนน่ะเขาอาจจะมาชื่นชอบชื่นชมในนิสัยใจคอในความน่ารักของเรา <laughs> ในความน่ารักของคุณ เพราะงั้น7ถ้วยแล้วก็อะไรที่อยากได้ อย่าสร้างวิมานในอากาศค่ะอยากได้อะไรต้องลงมือทำด้วยนะจ๊ะ7ถ้วยคือวาดวิมานในอากาศเพ้อฝันประมาณนั้น 5ไม้เท้าลักษณะของความขัดแย้งความขัดแย้งในด้านของจิตใจในด้านของความรักไหมแต่คุณอยู่ได้คุณเป็น The Magician เลยนะ ดินน้ำลมไฟคุณอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ก็ได้คนที่พูดเก่งๆพูดโน้มน้าวจิตใจให้คนเชื่อพูดให้คนคล้อยตามคุณฉลาด The Magician เป็นจอมขมังเวทเขาเรียกว่าดินน้ำลมไฟมีในมือเลยเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนมีความรอบรู้รอบรู้รอบรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันดีไพ่ใบนี้มันดีแน่ๆนะในด้านของความรักก็อาจจะจัดการได้แหละคือต่อให้ความสัมพันธ์ไม่ราบเรียบไม่ราบรื่นคุณก็สามารถปรับตัวจัดการกับความสัมพันธ์ของคุณได้แต่คุณก็เป็นคนค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันนะเขาเรียกว่ามีเจ้าเล่ห์เพทุบายเหมือนกันบางครั้งอ่ะคุณจะใช้ทักษะที่คุณมีมา จากในอดีตเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียวนะจ๊ะ The Magician คืออะไรไหนขอดูสิจ๊ะ ลมจ๋า The Magician คืออะไร โฟกัสกับเงินกับงานและก็ชีวิตรักก็เหมือนเดิมๆมันไม่เคยคุยยังไงมันก็ไม่คุยอย่างนั้นมันไม่ทักยังไงมันก็ไม่ทักอย่างนั้น <laughs> มันไม่สนใจเราไงมันก็ไม่สนใจเราอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะปล่อยมันไปปล่อยมันไปค่ะปล่อยมันไปปล่อยไปตามวิถีชีวิตคนเรามีวิถีชีวิตนะจ๊ะอดีตที่ผ่านมาของเขาไม่ใช่ของเขาไพ่ความรู้สึกของเขาคนที่คุณรักที่เขามีต่อคุณนะคะเขามี The Sun ชีวิตเขาก็มีความสุขมีความสุขมีความสุขดีในที่ของเขา สามเหรียญกับ8ไม้เท้าจะมีคนทักมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่าอาจจะมีคนอยากส่งข้อความมาหาทักทายมาแต่เขาจะทำไหมเหมือนไม่หรอก The Hangman คนที่เป็น Hangman เนี่ยคนที่รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ คือฉันรักเธอฉันชอบเธอฉันอยากมีเธอแต่ฉันก็ไม่ทำอะไรเพราะการรู้เขารู้ว่าการทำอะไรไป มันอาจจะไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ดีกลับมาก็ได้รู้ทุกอย่างบอกแล้วว่า Hangman คือคนที่ถูกบังคับทรมานให้อยู่กับปัญหาต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวต้องแก้ไขและมองชีวิตในมุมมองใหม่ๆความรักยังเจอสามดาบอยู่เขารู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์นี้เจ็บปวดรวดร้าวร้าวรานเจ็บเดิมๆในที่ซ้ำๆนะจ๊ะขออีกสักใบดิให้กับคนที่คุณรักเนี่ย การเริ่มต้นใหม่กับงานการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตการมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขานิ่งค่ะเขานิ่งคุณก็นิ่งเขาเฉยคุณก็เฉยต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างเงียบงัน ในความเงียบงันนั้นนะจ๊ะโอเคแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตยังเป็น lover ค่ะเป็น choice คุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภราศีมีนราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะหรืออยากจะคุยกับใครก็คุยไปเถอะคุยแล้วมีความสุขก็คุยไป ยังเป็นอดีตที่ผ่านมาถึงปัจจุบันคุณยังเป็นรักที่ ช้อยยังเป็นช้อยคุณยังไม่เลือกเขายังไม่เลือกไม่เลือกกระทำการใดๆเลยไม่เลือกที่จะทักไม่เลือกที่จะทำอะไรไม่เลือกที่จะพัฒนา ไม่เลือกที่จะอะไรเลือกที่จะอยู่เฉยๆในที่ของตัวเองเพราะถึงทำความรักครั้งนี้คุณถือสองดาบอยู่สองดาบคือการตัดสินใจไม่เลือกปิดตาอยู่กับที่ไม่รู้ว่าทักไปแล้วจะตอบไหมไม่รู้ทักไปแล้วจะอ่านแล้วจะตอบไหมไม่รู้ทักไปแล้วจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมากลับมารักตัวเองอยู่ใน safe zone ของตัวเองอยู่กับตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณณตอนนี้นะจ๊ะรมจ๋าอ่ะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ The Tower อดีตที่ผ่านมาบางคนห่างหายกันไปแล้วบางคนไม่พูดไม่คุยกันค่ะบางคนนั่งจ้องกันอยู่ในไลน์อยู่ใน Facebook นั่งสืบนั่งส่องเขาไปมีคนรักใหม่แล้วหรือยังเขานิ่งเฉยนิ่งเงียบเป็นเป่าสาก10 ดาบ นั่น คุณอาจจะคุยกับ Emperor ผู้นี้คนที่เป็นราศีเมษคนที่ชอบสั่งชอบ control หรือคนที่เป็นคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก Emperor ผู้นี้ชอบคนพนเอาพนอชอบคนเอาอกเอาใจถ้าใครขัดใจไม่ได้คนคนนี้ถ้าใครขัดใจไม่ได้อารมณ์ความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์เขาชอบเป็นคน control อยากให้รักเป็นแบบนู้นอยากให้รักเป็นแบบนี้เขานิ่งเฉยใส่คุณเขาไม่พูดไม่คุยไม่ทักไม่ทายคนที่คุณคุยอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงมีพลังมีอำนาจในการตัดสินใจเป็นคนชอบคุมคนอื่นเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเขานิ่งค่ะถามว่ารักไหมเขาอาจจะมีความรักครั้งใหม่แล้วก็ได้เขานิ่งเฉยใส่คุณแต่เขายังถือคุณไว้ในมือนะเขายังถือเขาบอกว่าเจ็บ10 ดาบกับคุณ นะจ๊ะขออีกสักใบเด เขาอยากมีคุณอยู่นะแต่การอยากมีคุณนั้นนะเขาไม่ทำอะไรหรอกเขาอยากมีเขาอยากได้เขาต้องการแต่เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาชอบสั่งชาวบ้านจนชินประมาณนั้น อ่ะคุณล่ะคิดยังไงกับเขา คุณปล่อยมันไปเป็นเวรตามเวรตามกรรม ไปเรื่อยๆนิ่งก็นิ่งคุณไปอยู่กับครอบครัวมาหรอคะเดราศีกันคุณคุยกับกันไหมคุณเป็นอิสระแล้วคุณเป็นอิสระเสรียังมีบางครั้งคุณเป็นอิสระจากความรักครั้งนี้แล้วค่ะแต่ยังมีบางครั้งที่ยังคิดถึงยังมีบางครั้งที่มันยังคาอยู่ในใจยังมีบางครั้งที่อยากพัฒนายังมีบางครั้งที่ยัง อยากมีกันไว้แต่คุณจะไปของคุณและคุณจะไปของคุณเรื่อยๆและประมาณว่าฉันอยู่ได้โดยที่ไม่มีใครนั่นแหละฉันเป็นอิสระจากความรู้สึก คุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือคุณเองมีครอบครัวแล้วก็เป็นได้หรือคุณเองมีการเดินทางไปอยู่กับครอบครัวหรอคะอยู่กับพ่อกับแม่ถ้าคนยังไม่มีครอบครัวก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่ ไปบวชแล้วเหรออยากไปบวชเหรอจ๊ะเป็นการปลีกวิเวกการเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองขออีกสักใบเด3ถ้วยคุณบอกเบื่อกับการที่จะไปอยู่กับความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่มันเป็นช้อยเป็นทางเลือกเป็น บางทีความรักของคุณอาจจะเป็น third party ก็ได้รักซ้อนค่ะคุณซ้อนเขาหรือเขาซ้อนคุณก็ไม่รู้หรือต่างคนต่างซ้อนกันก็ไม่รู้นะจ๊ะรมจ๋าอ่ะไปต่อเซ คนที่เบรกกันไปคนที่ไม่พูดไม่คุยคนที่เงียบใส่กันคนที่เลิกกันคนที่เฉยเมยต่อกันในความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสกลับมาพูดคุยกลับมาพัฒนา ยังมีโอกาสที่จะรื้อฟื้นความทรงจำรื้อฟื้นความสัมพันธ์ได้ไหมคะ ได้ไหมได้ไหมลม การนิ่งเฉยพักเบรกพักกายพักใจพักพักพักเหนื่อยลมบอกว่าลมเหนื่อยเหนื่อยความรักของคุณค่อนข้างมีความแตกต่างอาจจะเป็นความแตกต่างขาวกับดำเป็นความแตกต่างระหว่างฐานะเป็นความแตกต่างระหว่างระยะทางเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมรักของคุณอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ความรักที่มีความแตกต่างคุณเองมีเซนส์ อาจารย์บอกเลยคุณใช้เซนส์ของคุณบอกได้เลยว่าเขาคนนั้นจะกลับมาไหมคุณจะกลับมาไหม เขาจะเป็นยังไงคุณก็อยู่ในที่ของคุณคุณก็ทนเขาก็อยู่ในที่ของเขาต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง The World คือการจบบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นใหม่เฮ้ยอาจารย์ว่าจะมีคนทักมาจริงๆนะถ้าคุณไม่ทักไปเขาก็จะทักมาหรือคุณอาจจะได้รับข่าวสารจากเขาไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเขาอาจจะไปโพสต์ Facebook เขาอาจจะไปโพสต์บนไทม์ไลน์คือได้รับข่าวสารจากเขานะจ๊ะ อย่างกระทันหันมิทันตั้งตัวทักมายืมตังค์หรือเปล่าหรืออาจจะทักมาสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน judgment เขาอยากหลุดความรู้สึกอย่างนี้เขาบอกว่าเขาตามคุณเขาก็เหนื่อยมีความรู้สึกว่าเขาต้องวิ่งตามเขาถึงนิ่งเฉยใส่เขาเบื่อหน่ายเขายังมีคนเข้ามาด้วยแล้วเขาเบื่อหน่ายมากเขาเบื่อหน่ายเขาอยากให้คนที่รักทักเขาบ้างไอ้คนที่ไม่รักก็ทักกูจังเลยประมาณนั้นเขายังขัดแย้งกับตัวเขาเองว่าเขาจะอยากหลุดพ้นไปจากว่าคือใจของเขาอาจารย์บอกเลยนะบางคนห่างกันไปแล้วไม่พูดไม่คุยแต่ใจของคุณและใจของเขายังไม่อาจลืมเลือนกันได้ประมาณนั้นอ่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณก็มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนกันการที่ได้อะไรคุณอยากกลับไปหรือเขาอยากกลับมาจ๊ะอยากกลับมาดีกันมีโอกาสบางครั้งมีโอกาสคุณบอกว่าคุณอยู่กับครอบครัวมีความสุขดีคุณจะไม่ทำอะไรคุณไม่มีคนใหม่อะตอนเนี้ยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเซ็งเป็ดเบื่อนายเบื่อไอ้คนที่มาจีบก็ไม่เอาจริงอะที่ไม่จริงไม่จังไม่อะไรทั้งนั้นเลยไม่ได้สักคนเลยจีบเยอะเหลือเกินแต่ไม่ได้ใครสักคนเลย <laughs> The Hangman คือคุณรอคอยเขานะ ใจลึกๆของคุณยังรอคอย รอคอยความหวัง รอคอยด้วยความอดทน รอคอยด้วยความเจ็บปวด ยังบางคนยังระลึกถึงยังฝันถึงยังเห็นกันอยู่รำไรรำไรนั่นน่ะยังวนๆเวียนเวียนไปไปกลับกลับหรือยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงยังอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอย่างเงี้ยอ่ะเขาฝากบอกคุณ5ใบดิเขาฝากบอกว่า พักนี้ไปทำบุญบ่อยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรอจ๊ะเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตแต่เขาไม่พูดความรู้สึกของเขาให้คุณฟังหรอกเขาอยากรู้ว่าคุณจะเอายังไงเขาอยากส่งข้อความหาเขาทำใจกับความสัมพันธ์ The Emperor ถึงอยากได้ในอะไรก็ตามแต่เขาไม่ทำเนาะเขาอยากมีคุณแต่เขาก็ไม่ทักเขาอยากมีคุณแต่เขาก็ไม่คุยเขาอยากมีคุณแต่เขาก็ไม่ทำอะไรเขาอยากให้คุณวิ่งไปหาเขาเขาถึงนิ่งเฉยใส่คุณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกด้วยความอดทนอดกั้น อดไปอดไป <laughs> อดไป คุณอาจจะคุยกับราศีธนูราศีพฤษภ อ่ะคุณล่ะฝากบอกเขา5ใบสิลมคุณบอกว่าฉันไปทำงานดีกว่าฉันเบื่อฉันอยู่ได้ไม่เป็นไรอยู่ได้คุณบอกว่าคุณเผาความรู้สึกนั้นมานานแล้ว คุณอยากกลับไปไหมได้อยากกลับไปแต่การที่คุณทักเขาแล้วเขาไม่ทักคุณคุณก็ไม่คุยการที่เขาทัก การที่คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดเนี่ยคุณทำมาเยอะพอเยอะมากแล้วเขาไม่ตอบสนองความต้องการและอารมณ์ของคุณไม่รักก็ไม่รักไม่ทักก็ไม่ทักเรื่องของมันแล้วแหละคุณมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าอยากกลับมาคุณก็พร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะพูดแต่ถ้าไม่ทักฉันก็ไม่ทักเหมือนกันขอไพ่แนะนำ5ใบการวางแผนสำหรับชีวิต The Devil จ้า จะขึ้นมาทำไมอาจารย์ว่าคุณยังฝันเห็นเขายังระลึกถึงเขาฝันเห็นเขายังไม่แต่คุณจะไปคุณคิดถึงก็จริงในการที่คุณคิดถึงก็จริงคุณอยากไปหาอยากพูดคุยแต่ถ้าเขาไม่ทำคุณก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่นิ่งๆในที่ของคุณเริ่มต้นใหม่ถึงคุณจะคิดถึงถึงคุณจะแรวอนแต่คุณก็ไม่กลับไปความคิดถึงคุณอดทนได้ในที่ของคุณไพ่แนะนำว่า พักนี้รู้สึกว่าจะฝันเห็นบ่อยไหมพักนี้อยู่ๆมันเข้ามารบกวนจิตใจของคุณไหมมันหายไปเป็นพักๆมันหายไปแล้วพักนี้มันเข้ามาในฝันมารบกวนจิตใจมารบกวนความรู้สึกของเราอีกไหมมีความรู้สึกแบบนั้นไหมลมคุณมีความรู้สึกแบบนั้นไหมคือมันเหมือนหายไปแล้วพักหนึ่งที่เราเงียบเฉยมันหายมันนิ่งอยู่ๆมันเกิดขึ้นอีกแล้วในความรู้สึกของเราเพราะฉะนั้นนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้แล้วก้าวต่อไปกับชีวิตค่ะก้าวไปข้างหน้า ไปข้างหน้าไปข้างหน้านะจ๊ะอย่าไปโฟกัสกับสิ่งนี้ให้มากเพราะว่าถ้าคุณไปโฟกัสกับสิ่งนี้แล้วชีวิตคุณจะไม่มีความสุขไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตมันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขและได้หลุดพ้นจากสิ่งนี้สิ่งใดๆก็ตามที่เข้ามาแล้วถือว่าเป็นกรรมเราอยู่ในกรรมให้มีความสุขค่ะอยู่ยังไงในกรรมให้มีความสุขกรรมมันเข้ามาคุณอย่าไปคิดเยอะคิดเยอะคิดมากปล่อยให้เป็นวางให้ได้และไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิด คิดนู่นคิดนี่คิดไปก่อนคิดนู่นคิดเรื่อยเขาเรียกว่าคิดไปทำให้จิตใจเศร้าหมองไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้อยู่กับชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับความเป็นจริงอดทนอดกลั้นกับสิ่งเร้าอารมณ์บางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาแทรกในอารมณ์ความรู้สึกอดทนให้เป็นอดกลั้นให้เป็นชีวิตคุณจะเป็นสุขมากกว่านี้นะจ๊ะลมจ๋าโอเคปะ ครบถ้วน เหนื่อยเลยอาจารย์อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆมันมีกระดิ่งเวลาอาจารย์อัพคลิปมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณว่าอาจารย์อัพคลิปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใดๆก็ตามอย่าลืมแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะโอเคไหมอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้กับความคิดให้กับความรักของคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะเราไม่ต้องคิดเยอะมากก็ได้การคิดเยอะการแบกรับอะไรไว้ในหัวสมองเยอะเกินไปการแบกอะไรที่บางทีบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เกิดแล้วคุณคิดไปก่อนคิดไปเองคิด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  ไม่ได้สร้างความสุขมันสร้างความทุกข์เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาแล้วก็รับมันแล้วก็อยู่กับมันให้เป็นสุขอยู่ยังไงอาจารย์นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองเป็นปลดเปลื้องจากอารมณ์ความต้องการชีวิตคนเรามันมีอะไรเข้ามาทำให้เราใจแกว่งทำให้เรามันทำให้เราสวิงสวายใจคุณต้องรู้จักอดทนอดกลั้นกับสิ่งต่างๆให้ได้คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะจ๊ะอีหนูจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ